จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะกระโปรง น้องมิกน้องมิกสวัสดีครับลุงนงสวัสดีครับจากน้องมิกนะครับ ลุงวุฒิลุงวุฒิสู้สู้จากป๋านงนะคะ ส่งกำลังใจให้กันเนาะเป็นพลังแรงใจแรงบวกให้กันนะคะ เดินไปด้วยกันมิกก็ส่งหัวใจกอดๆมาขอบคุณนะคะน้องมิก ขอบคุณค่ะน้องรจนาขอบคุณนะคะ love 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 ทุกคนทุกช่องนะคะ ส่งกำลังใจใครยังไม่ love ก็ love ให้หน่อยนะคะ เพราะว่าถ้าขึ้นแต่เช้าช่วงนี้ก็จะได้ลงแล้วเนาะถ้าขึ้นแต่เช้า ตอนนี้ขึ้นสายก็เลยลงช้า คุณมิกสวัสดีจ้าโอ้เดี๋ยวใส่สแกนให้น้องมิกก่อนนะคะ คุณยายน้องก็สวัสดีมิกนะคะ เดี๋ยวเขาจะไปโดนน้องเนาะ ขอตัวจ้าน้องวีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณยายเนาะขอบคุณนะคะ <laughs> ลืมอะไรคุณยายลืมหม้อเหรอ ลืมตั้งหม้อไว้เหรอคุณยาย ตั้งหม้อข้าวไว้ลืมเหรอคุยเพลินลืมเลย ขอบคุณนะคะคุณยายจ๋าขอบคุณนะคะ น้องมิกก็ส่งหัวใจกอดๆมาให้ขอบคุณค่ะน้องมิกจ๋า ขอบคุณนะคะน้องมิก โอ้ยลุงจ๋าขอบคุณนะคะ เสียงจะดังไปหน่อยนะคะหลีเสียงลงได้นะคะทุกคน วีก็หลีแล้วนะ <laughs> วีก็หลีแล้วนะเสียงมันจะดังเพราะว่าใส่หูฟังนะใส่สมมติก็มันจะเบสเข้า จวดจ้าดจวดจ้าดเลย หน้านี้เขาก็เก็บเห็ดกันเนาะสนุก สนุกสนานเก็บเห็ด แต่เข้าไปในป่ามันก็ร้อนเนาะไปหาเก็บเห็ด เมื่อก่อนบ้านวีมีป่าเขาเอาไปเก็บเห็ดเขาไปหาแมงจีนูนนะคะ ขุดแมงจีนูนเนาะ แมงจีนูนก็จะลงดินดินซุยๆ แล้วก็ไปขุดมันนะแมงจีนูน สวัสดี7 ล้านดวงตาขอบคุณหัวใจกอดๆจากนี้ <coughs> อืม หล่นแล้วบ้านน้องไม่รู้ เมื่อวานป๋านงก็เริ่มจะมีลมแล้วเนาะป๋านง เริ่มจะมีลมมาแล้วบ้านป๋านง สวัสดี7 ล้านดวงตานะคะขอบคุณทุกเมนขอบคุณทุกไลค์นะคะ ทำไมวันนี้ดีช้าจัง ช้าเนาะตั้งแต่สาย สวัสดี6 ล้านดวงตานะคะ น้องมีนไปขึ้นได้เด้อน้องมีนดงทองได้เวลาของดงทองแล้ว ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะขอบคุณทุกกำลังใจ 6 ล้านดวงตาสวัสดีค่ะ